ช่องทางอื่นๆ สามารถเข้าไปกดดูได้นะครับได้แก้ไขสัญญาณเรียบร้อยแล้ว แต่จะต้องเริ่มต้นใหม่นิดนึงนะ โอเคครับ โอเคครับ มา ถือว่าไม่ได้ถือว่าเราได้เริ่มนะฮะกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้น่าจะมาทุกช่องทางอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ โอเคนะครับ ก็ เอาละสามารถที่จะไปตามดูกันได้ทุกช่องทางเลยนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่รายการพระไตรปิฎกยามเช้านะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่าน เราก็ถือซะว่าทวนการเจอกันอีกสักหนึ่งรอบนะฮะ เอาล่ะ ก่อนอื่นเลยวันนี้เราคุยเรื่องอะไรกัน วันนี้เราคุยเรื่อง หรือเรากำลัง หลอกตัวเองครับ แต่เรากำลังหลอกตัวเอง หลอกตัวเองที่ว่าหมายความว่าอย่างไร หลอกตัวเองคืออะไร เล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง นิทานเรื่องนี้สำคัญมาก ตั้งใจฟังนะ เพราะถ้าตั้งใจฟัง หลายคนอาจจะรู้สึกแบบปลดล็อกใจตัวเองหลายๆเรื่องจากนิทานเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยครับ มีชายคนหนึ่ง ที่เขาก็ มีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ได้ดี ใช้คำว่ายังไม่ได้แบบดีพร้อมแล้วกัน นะฮะ เขาตื่นเช้ามาทุกวันเขาก็ไปทำงานที่บริษัท จริงๆแล้วอะครับชายคนนี้เป็นคนที่เป็นคนตั้งใจดี มีคนชมค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเรื่องพลาดค่อนข้างบ่อย มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนของเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งครับ โห คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเก่งอ่ะ เห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเลื่อนตำแหน่งอ่ะ หลายครั้งมันมักจะมีคำพูดคำบอกกับตัวเองครับ เขาก็เลยบอกกับตัวเองว่า เราคิดว่าบอกกับตัวเองว่าอะไรให้เราคิดนะ บอกกับตัวเองว่าอะไร ใช่ที่เป็นคำที่ไม่ค่อยดีมากนะครับ เป็นคำตำหนิตัวเอง ดูถูกตัวเองประมาณนึง นะ ใช่ เขาก็บอกกับตัวเองคำหนึ่งฮะ บอกตำหนิ ดูถูก ว่าตัวเอง ใช่ เสร็จแล้วครับ วันเวลาก็ผ่านไป เขาก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แต่ทุกเช้าอะครับ เขายังรู้สึกว่ามีเพื่อนคนนี้เก่งกว่าเขา เขาช่างเก่งจังเลย เขาช่างดีจังเลย ทุกเช้าก็เลยมองหน้ากระจก พร้อมกลับมีคำดูถูกตัวเอง เป็นคำเดิมๆซ้ำๆที่เขาชอบบอกกับตัวเองนะ พวกเราเคยบอกกับตัวเองบ้างไหม บอกตัวเองในคำที่ไม่ดี ใช่ เขาก็บอกตัวเองกันนะครับ บอก แล้วที่เขาบอก เช่น ทุกครั้งที่เขารู้สึกว่าเขาห่วยแล้วเขาบอกตัวเองว่าทำไมแกมันห่วยจัง บอกเลยหน้ากระจกทุกเช้าว่าแกมันไม่ค่อยดีเลยนะ แกมันช้าว่ะ พลังงานในตัวเขาก็ drop ลง เพื่อนๆเห็นว่าเขาเหี่ยวก็พยายามให้กำลังใจว่าเธอมันมีเรื่องดีเยอะแยะ แต่ทุกครั้งที่เพื่อนพูดเข้ามา เสียงในใจเขาพูดว่าเพื่อนพวกนี้ไม่จริงใจหรอก ไม่มีใครเข้าใจเขาสักคน ใช่ และเขาก็เริ่มรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเลยไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็เหี่ยวลง เหี่ยวลง เหี่ยวลง จนหัวหน้างานครับ ซึ่งเป็น ใช้คำว่าหัวหน้างานเนี่ย เป็นคนที่รู้จักเขาดี ก็เรียกเขาเข้าไปนั่งคุย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อะไรนะ ทำให้เขา สื่อสารทำให้เขาเหี่ยวลง เขาบอกว่าเขารู้สึกแย่กับตัวเองครับ เพราะตื่นมาทุกเช้า เขาก็บอกกับตัวเองทุกอย่างมันแย่ แล้วในวันนั้นว่าใครจะพูดอะไร เขาก็ไม่ค่อยฟังหรอก เขารู้สึกว่าทุกคนไม่จริงใจ ทุกคนหลอกลวง ทุกคนพยายามจะให้กำลังใจเขา แต่ไม่มีใครเห็นด้านดีของเขาเลย ไม่มีใครรู้จักเขาเลยว่าเขาเหี่ยวแห้งขนาดไหนข้างใน เขามันไม่ดีพอ เขาไม่คู่ควร เขาพูดกับตัวเองอย่างนี้ทุกเช้า ทุกเช้า ใช่ และเขาก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าตัวเขามันไม่ดีจริงๆ อาการเขามันเริ่มเหี่ยว มันเริ่มไม่ดี performance drop ลงไปแล้ว drop ลงไปอีก เพื่อนก็เลยพูดว่า แล้วคนให้กำลังใจล่ะ พวกนั้นมันหลอกลวงไง ฉันพูดไปแล้วแต่แรกแกไม่ได้ฟังเหรอ สรุป ฟังตัวเอง แล้วตัวเองก็พูดตัวเองไม่ดีเนี่ยนะ และชีวิตมันจะไปไหนได้ยังไงอ่ะ แก รู้ไหม มนุษย์เราอ่ะฟังคนคนหนึ่งที่สุด และคนที่เราฟังที่สุดคนนั้นเนี่ย คือคนที่พูดกับเราตลอดเวลา แทบจะทุกวัน แทบจะทุกเวลา และแทบจะทุกเช้า ใช่ มนุษย์เรา มนุษย์เรา พูดกับตัวเองยังไง เชื่อตัวเองแบบไหน ต่อให้คนอื่นทั้งโลกจะพูด มีใครว่าแกหรอว่าแกกระจอก ไม่มีหรอก มีใครว่าเหรอ ว่าแกไม่เก่ง ไม่มีหรอก มีใครว่าเหรอ แต่แก ว่าตัวเองใช่ไหม แต่แก ตำหนิตัวเองใช่ไหม แต่แก ชอบใช่ไหม ที่จะกระแทกคำไม่ดีเข้าหาตัวเอง แล้วคำดีๆที่มีคนพูดมีคนว่ามีคนพูดเยอะไหมอะ แล้วคำดีๆที่มีคนพูด มันเคยเข้ามาข้างในบ้างไหมอะ แล้ว คำดีๆที่มีคนพูด มันเข้ามาไม่ถึง เพราะอะไรอะ ใช่ ใช่ เพราะสุดท้ายอะ โลกทั้งใบมันคือการหลอกตัวเองอยู่ดีอะ เราพูดกับตัวเองย้ำๆขยี้ตัวเองซ้ำๆมันก็ไม่มีใครเลยขยี้หรือบอกเราได้ดีเท่าตัวเราเองนี่นะ ใช่ แล้วทุกวันนี้ ตื่นเช้ามา คำแรกที่เราพูดกับตัวเองคือคำว่าอะไรล่ะครับ ใช่ ประโยคแรกที่เราพูดกับตัวเองคือประโยคว่าอะไรล่ะครับ ใช่ เสียงแรกที่เราพูดให้ตัวเองได้ยิน คือเสียงของอะไรล่ะครับ ใช่ เริ่มได้ยินชัดขึ้นไหมครับ ว่าที่ผ่านมา เราใส่คำพูดไหน ให้กับตัวเราเอง ที่ผ่านมา เรามอบคำพูดแบบใด ให้กับคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ที่ผ่านมา เรา ส่งอะไรให้กับตัวของเราเอง ฟังเรื่องนี้แล้ว ได้อะไรบ้างครับ และทุกครั้งที่ใจของเรามันมีศรัทธา ถึงพร้อม ร่างกายก็จะลงมือถึงพร้อมเหมือนกัน ทุกครั้งที่กำลังถึงพร้อม เราก็จะลงมือทำถึงพร้อม ทุกครั้งที่เจอหน้าคนแล้วเราพูดกับตัวเองคำนั้นไม่เคยมีใครได้ยินเลยนอกจากตัวเราเอง คำนั้นเป็นคำไม่ดีคนได้ยินก็คือเราคนเดียว คำนั้นเป็นคำดี คนได้ยิน ก็คือเราคนเดียว คำนั้นเป็นคำเจ็บปวด คนได้ยิน ก็คือเราคนเดียว คำนั้นเป็นคำเบิกบาน คนได้ยิน ก็คือเราคนเดียว ใช่ครับ ใช่ คนได้ยิน ก็มีแค่ เราคนเดียวเท่านั้นเอง และก็ไม่มีใครเลย ที่ได้ยิน นอกจากเรา ใช่ ไม่มีเลย ที่ได้ยิน ใช่ ครับ ฟังแล้ว ตกผลึกอะไรพิมพ์มานะครับ คิดดีเนาะ เราก็ได้ยินเอง คิดไม่ดีเราก็ได้ยินเอง ใช่ นะครับ ตกผลึกอะไรกันบ้างนะครับ แต่ละท่านเนาะ เชิญได้เลยนะครับ ได้ยินชัดไหม โอเคนะครับ ฟังแล้วได้อะไรบ้าง ฟังแล้วตกผลึกอะไรบ้าง ฟังแล้วได้เขาเรียกว่าใจเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ให้เราค่อยๆตรอง ค่อยๆคิด ค่อยๆตกผลึกกันไปนะ ไม่มีใครทำร้ายเรานอกจากตัวเราเอง เหมือนกับการที่เราไม่อยากที่อย่างได้ตามเราต้องทำด้วยตัวเรา เราต้องเข้าใจด้วยตัวเราแล้วกันเนาะ เราต้องเข้าใจด้วยตัวเรา เพราะการเข้าใจด้วยตัวเราเป็นเรื่องสำคัญครับ โอเค คุณใหม่ฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง คุณพักฟังแล้วได้อะไรบ้างครับ จากนิทานเรื่องนี้ เชิญเลยครับ
ค่ะของใหม่ก็ได้เรื่องที่ว่าถ้าวันนี้เรา พูดกับตัวเราเองยังไงอ่ะเราเนี่ยแหละก็เป็นคนสร้างผลลัพธ์ทางใจสร้างความเชื่อให้กับตัวเองคนแรกแล้วเราเชื่อแบบไหนมันก็จะส่งผลต่อการลงมือทำของเราตามแรงใจที่เรามีตามแรงส่งที่เราให้กับตัวเราเองเนี่ยแหละยังไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นเลยว่าเขาให้กำลังใจมากแค่ไหนถ้าเราปิดประตูหัวใจไปแล้วเขาส่งอะไรมาเราก็รับไม่ได้อะประตูมันปิดอยู่เราไม่ยื่นเรายื่นมือทะลุประตูไม่ได้ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีกำลังใจดีๆ อยากจะมีแรงไปทำสิ่งต่างๆ อย่างแรกเลยก็ต้องพูดกับตัวเองดีๆก่อน แล้วก็เปิดประตูหัวแล้วประตูหัวใจมันถึงจะเปิดได้จากคำพูดของเราที่มันเป็นกุญแจ ให้เราพร้อมที่จะรับคำชื่นชมจากคนอื่นได้มากขึ้น ค่ะ
ครับ ยอดเยี่ยม ใช่เลยเนาะเราก็ต้องรู้จักที่จะ เราต้องรู้จักแหละเรื่องของตัวเราเองอะ ต้องรู้จักประมาณตัวเองต้องรู้จักเข้าใจตัวเองและสุดท้ายคำที่เราพูดตัวเองเช่นทำได้ทำไม่ได้ คำพูดพวกนี้ครับมันไม่ใช่คำพูดที่พอดีพอร้ายแต่มันเป็นคำพูดที่ หลวงพี่ให้คำว่ามันเป็นคำพูดที่สุดท้ายเราเองนั่นแหละ ที่จะรู้ตัวเองแล้วก็กระทบตัวเองไหมทำร้ายตัวเองได้ไหม รู้สึกอย่างเองก็ไอ้พวกนี้นั่นแหละ ครับต่อได้เลยครับคุณพักได้อะไรบ้างครับ
ก็ ก็อยากได้อารมณ์แบบไหน วันนี้ก็อยู่ที่เราคุยกับตัวเราเองนะ ว่าเราคุยกับตัวเองตอนเช้ายังไงเหรอเราเป็นคล้ายๆกับใหม่นั่นแหละเราก็คือเรา เป็นมิตรกับตัวเราเองไหมอะตอนเช้าเรา ระมัดระวังเสียงที่มันก็จรเข้ามาในหัว ในความรู้สึกเราเนี่ยแหละแล้วถ้ามันไม่ได้เสริมชีวิตเราก็
เราเชื่อไหมว่าคำมันเกิดขึ้นตั้งแต่คำแรกเช่น เมื่อคืนนอนไม่พอเลย พูดคำนี้ปุ๊บสิ่งแรกที่เราโฟกัสคือ เมื่อคืนนอนไม่พอเลย
อืม
และถ้าคำแรกเราพูดเป็น เช้านี้สดชื่นจัง โชคดีจังที่ยังมีลมหายใจประโยคแรกเลยนะ คิดว่าความรู้สึกจะต่างออกไปจากเมื่อคืนนอนไม่พอเลยไหม
อืม ก็ต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะ energy feel ได้เลยว่ามันต่างกัน
แค่ประโยคแรกเองเนาะพี่พักเนาะ แค่ประโยคแรกเองนะ
ใช่ครับ
เราก็หลอกตัวเอง เรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม เราก็หลอกปุ๊บเรียบร้อยแล้วตัวเราเองก็
งั้น
โดนหลอกเรียบร้อยแล้วครับ ใช่ครับ
อืมโอเคครับก็ตามนั้นเลยครับหลวงพี่ <coughs> โอเคหลวงพี่เรามีเวลาประมาณ10 นาทีจะมีอะไรยังต้องประชาสัมพันธ์ไหมครับก่อนที่ไปเก็บคำถาม
คุณใหม่มีอะไรเป็นพันธ์ไหมครับเชิญได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ ก็ช่วงนี้ ทางโครงการทางมูลนิธิ Enlight นะคะ Enlight Academy เราก็มีเชิญหลวงพี่มาจัด อบรมหลักสูตรนะคะ เป็นหลักสูตรระยะยาวสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ภายในตัวเอง หรือว่าความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ตามนะคะ เป็นการยกระดับกำลังใจและพลังใจให้เราสามารถดูแลและอยู่กับความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆได้ค่ะ ก็ถ้าหากว่าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเข้ามาที่ LINE Open Chat ได้นะคะ หรือเข้าไปดูที่โปรไฟล์ของหลวงพี่ก็จะมี
ใช่
Linktree นะคะ ที่ในการเข้าไปติดต่อช่องทางต่างๆ หรือว่าทักเข้าไปที่ LINE @enlight 2025 ก็ได้นะคะ
ใครอยากเรียนเนาะ บริหารคนและความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งนะครับไปด้วยกัน ก็เชื้อเชิญทุกท่านมากๆเลยนะครับ
โอเคครับพวกเราก็รายละเอียดอย่างที่ว่านะฮะ Open Chat หรือว่านะครับที่ลิงก์พระอาจารย์นะครับเป็นคอร์สปิดประจำปีของปีนี้นะครับ เอาละเรามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์เข้ามานะเราจะเก็บคำถามที่เราแล้วก็ไม่เชิญเลยจ้ะ
อ๋อค่ะได้เพิ่งเห็นว่ามีอีกประชาสัมพันธ์หนึ่งค่ะขออนุญาตนะคะวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะคะจะมีงานธรรมะทอล์กนะคะที่บรรทัดทองก็ถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็สามารถติดตามที่ช่องทางที่แจ้งมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ ต่อเลยครับ
โอเคค่ะมาที่คำถามค้างคำถามแรกนะคะหลวงพี่คะถ้าเรากำลังฝึกเอาใจไว้อยู่กับตัวแต่ยังคิดถึงคนอื่นหรือว่าเรื่องราวในอดีตเราจะบอกหรือว่าพาใจกลับมายังไงดีคะ
ครับ เรา เออ เราจะกลับพาใจกลับมายังไง ถ้าเรายังฝังใจตัวเองไว้ในอดีตใช่ไหม เออ สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจที่สุดเลยครับคือ เราต้องเข้าใจว่า ไม่ว่าเราจะฝังใจ ในอดีตขนาดไหน เวลาเดียวที่มันมีอยู่จริงก็คือตอนนี้และปัจจุบันขณะนี้ ไม่มีเวลาอื่นใดเลยที่มันเป็นจริง มีแต่เวลานี้เท่านั้นครับที่มันเป็นจริง มีแต่เวลานี้เท่านั้น ที่มันมีอยู่จริง และมีแต่ตอนนี้เท่านั้นที่เราสามารถ ชัดเจนจัดการแล้วก็เดินทางไปในใจได้ ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ ลองดูครับว่า จริงๆแล้วอะเมื่อเวลาอื่นไม่เคยมีอยู่จริงมีแค่ตอนเนี้ย เราจะทำตอนนี้ของเรายังไงให้ดี เราจะทำอะไรนะ ตอนนี้ของเราอย่างไรให้ดี ใช่ครับ ในเมื่อเวลาจริงมีอยู่แค่ตอนนี้เลย เราจะทำตอนนี้ของเรายังไง ให้เรารู้สึกว่า มันดีอะ หลายคนน่ะ ชอบคิดถึงแต่อนาคต ชอบอยากให้อนาคตมันดี ชอบอยากให้อนาคตมันเป็น หลายคนเราชอบแบบนั้นน่ะ เราลืมไป เราลืมตัวเราในวันนี้ เราลืมตัวเอง เราลืมสิ่งต่างๆที่ตัวเราเป็นไปอะ จริงๆแล้วหลวงพี่คิดว่า ถ้าเราสามารถที่จะ กลับมา เป็นตัวเอง กลับมา อยู่กับตัวเอง กลับมา รักตัวเอง กลับมาเข้าใจตัวเอง กลับมาจูนตัวเอง กลับมามีปัญญากับตัวเอง แล้วจะค้นพบว่า ที่เราเอาตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่นนะ จริงๆลึกๆอะ เพราะเรารักตัวเองนะ เราถึงได้เอาใจไปฝากไว้กับอดีตหรืออนาคต แต่เป็นการรักตัวเองที่ unhealthy คือรักตัวเองด้วยความกลัวจะเจ็บปวด รักตัวเองแบบไม่เชื่อว่าตัวเองจะรับมือกับความเจ็บปวดได้ แน่นอนครับว่าถ้าเราคิดว่าเราไม่เชื่อ เราจะพูดคุยกับตัวเองแบบว่าเราไม่อยากเจอ ยิ่งเราไม่อยากเจอแปลว่าเราก็ไม่ให้พลังหรือไม่เชื่อคนที่ชื่อว่าตัวเอง มันก็ยิ่งไม่มีพลังไปกันใหญ่ เพราะเราก็พูดกับตัวเองแล้วไง ว่าเราไม่มีพลัง ครับ ตามนั้นครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้มีคนถามว่าธรรมทอล์กมีออนไลน์ไหมคะหลวงพี่
ธรรมะทอล์กมีออนไลน์ไหม ธรรมะทอล์กเดี๋ยวคุยกับทีมอีกทีนึงนะฮะ แต่แผนหลักๆอ่ะน่าจะเป็นการพูดคุยกับคนที่มาเป็นหลักก่อนนะ ขอทดไว้ก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่ธรรมะทอล์กมันจะมีช็อตที่เราทำการสื่อสาร มันอาจจะมีการแชร์การพูดคุย ซึ่งผมพี่อยากให้พื้นที่คนที่มาเป็นที่ปลอดภัย นะ ฉะนั้นเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ว่าแต่หลักๆคือถ้าใครมาก็มาเจอกันได้นะครับ แล้วถ้ามีออนไลน์เดี๋ยวจะมีประกาศหรือจะมีออนไลน์ช่วงไหน แต่จะไม่ทั้งแต่ต่อให้มีออนไลน์ก็อาจจะไม่ตลอด เพราะช่วงถามตอบหรือช่วงพูดคุยอาจจะอยากให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยตรงนั้นนะครับ
ค่ะคำถามค้างคำถามถัดไปนะคะ
ครับ
รู้สึกว่าการ manifest เหมือนเป็นการอยากได้แต่พุทธศาสนาบอกว่าเราควรจะปลงงั้นเราควรจะคิดยังไงดีคะ
ใช่ครับ ความอยากนั้นเป็นเรื่องที่เกิดจากความรู้สึกขาดแคลน และ manifest ที่ถูกหรือพุทธศาสนาที่ถูก ไม่ได้ใช้ความอยากด้วยความขาดแคลนเป็นตัว drive แต่ใช้ความเหลือเฟือและความเชื่อเป็นตัว drive ความเหลือเฟือและความเชื่อเป็นตรงกันข้ามกับความอยากไหม คำตอบคือหลวงพี่ก็ไม่รู้ manifest มาจากสำนักไหนตรงไหนแล้วกัน แต่หลักๆของคำอธิษฐานจิตหรือความศรัทธาหรือการใช้ความเชื่อในตัวเอง มันคือการที่ตัวเราตัดสินใจแล้วก็ตั้งใจว่าสิ่งดีๆจะได้เกิดขึ้นกับเรา มันไม่ใช่ความอยากแบบความรู้สึกว่าฉันอยากได้ แต่เป็นความเชื่อมั่นอันเกิดจากใจที่เต็มเปี่ยม เป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะคำถามถัดไปนะคะ ถ้าตอนเช้าเราเผลอคิดไม่ดีไปแล้วกับตัวเอง เราจะ reset ตัวเองยังไงดีคะ อันนี้เป็นคำถามวันนี้แล้วนะคะ
เริ่มได้วินาทีนี้เลยครับ ก็เริ่มวินาทีนี้เลย เพราะคำพูดวินาทีนี้ดีที่สุด เพราะว่า ไม่ว่าจะวันไหนก็ไม่ดีนะครับ เพราะวันนี้หรือคำพูดตอนนี้คือดีที่สุด ฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องคุยในวันนี้ให้ดี เท่านั้นเลย มีแค่นั้นเองครับ
ค่ะคำถามถัดไปค่ะ ถ้ารักคนมีเจ้าของแต่เราจะไม่เข้าไปทำร้ายครอบครัวเขาหรือทำให้แฟนเขาได้รับผลกระทบทางจิตใจแม้แต่น้อย จะยังผิดอยู่ใช่ไหมคะ
<laughs> เอาเรื่องเนี้ยพูดตรงๆก่อนได้ไหม คือถ้ารู้สึกว่า หลวงพี่ใช้คำนี้ว่า ถ้ารู้สึกว่า มันน่าจะผิดอ่ะ ให้คิดเลยว่าผิดไปก่อน อย่างนี้นะ ถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ มันผิดไหมนะ เราทำอย่างนั้น ถ้ารู้สึกมันน่าจะผิดนะ ให้คิดเลยว่าผิดไว้ก่อนนะ ถ้ารู้สึกมันน่าจะผิดนะ ให้คิดเลยว่าผิดไว้ก่อน ไม่ต้องพยายามจะไปแบบหลอกว่าไม่ผิดหรอก ไม่ดีหรอก อะไรเงี้ยนะ แบบ เอ้ย มันโอเคนะ อะไรเงี้ยนะครับ ฉะนั้นก็หลวงพี่พูดตรงๆ เราไปรักคนมีเจ้าของทำไม <laughs> คือสมมุติเขาเป็นศิลปินจะชื่นชมชื่นชอบมันคงจะแบบ มันก็คือชื่นชอบศิลปิน แต่พอใช้คำว่ารักเนี่ย มันคงมีบางอย่างที่เหมือนกับว่าเราต้องไปเกี่ยวข้อง และหนักกว่านั้นคือ ทำไมเราต้องเอาตัวเราไปเป็นเบี้ยล่างคนที่มีเจ้าของด้วยนะ มันสิ่งหนึ่งที่ทำร้ายที่สุดคือมันทำร้ายในการให้เกียรติตัวเองนะ อย่าทำแบบนั้นเลยดีกว่านะ ครับ จบลงแล้วนะครับ โมทนาทุกคนด้วยนะ ในวันนี้นะครับ คำถามเหลือค้างไหม กี่คำถามไว้พรุ่งนี้พี่ใหม่
เหลือหนึ่งคำถามค่ะ
โอเค ได้ไว้พรุ่งนี้แล้วกัน นะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังมาถามตอบต่อนะครับ จริงๆหลวงพี่มันถามสั้นๆหลวงพี่ตอบเลยก็ได้ เอาสั้นๆก็คงจะบอกว่า สมมุติว่าอาจารย์โดนใส่ร้ายใช่ไหม ป้ายเสียอาจารย์ จะแก้ไขและทำอย่างไรกับคนที่มาใส่ร้าย คำตอบคือ เอาจริง พูดตรงๆแบบตรงที่สุดเลย คือสิ่งแรกที่มันเกิดขึ้นในใจเราคงไม่ชอบอะ จะถึงขั้นโกรธไหมขึ้นกับคนขึ้นกับระดับขึ้นกับคนนั้นเรารักแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วเอาจริงคือมันคงขึ้นมาก่อนคือความไม่ชอบอาจจะมีความโกรธขึ้นมาด้วยขึ้นปุ๊บขึ้นมา ฉะนั้นการที่ถ้าน้องมินนี่ใช่ไหมจะรู้สึกโกรธรู้สึกไม่ดีไม่เป็นไรนะเอามันออกมาก่อนได้แต่สุดท้ายเราจะรู้ว่า การทำร้ายคนอื่นไม่ทำให้ใจเราดีขึ้นมันไม่รู้มันไม่อยากทำร้ายอะ เราจะบอกกับคนที่เราบอกได้จะสื่อสารกับคนที่เราสื่อสาร และสุดท้ายเราจะยิ้มรับว่า เขา คงทำเพราะเขาก็คงไม่ได้คิดดีกับเราแล้วมันก็ไม่มีเหตุผลที่เราต้องไปรู้สึก กังวลหรือไปรู้สึกทึกทักยิ่งถ้าเป็นเรื่องใส่ร้าย เราคงบอกสิ่งที่เราคงป้องกันผลกระทบเขาเรียกว่ากันไฟไม่ให้ลามทุ่งเช่นต้องบอกอาจารย์บอกคนรักบอกครูบอกคนใกล้ตัวแต่เราจะตัดชึบไม่ให้มันกระทบเราแล้วเราก็แค่ไปต่อ หลวงพี่คงจะทำแบบนั้นนะครับมินนี่ ฉะนั้นแต่มันไม่มีประโยชน์ที่จะไปโกรธไปเกลียดไปทำร้ายเขากลับมันไม่มีประโยชน์ความหมายนั้นแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ถามเข้ามาทุกคำถามเลยวันนี้ใครก็ตามที่รู้สึกว่าได้เรื่องดีๆก็เอากลับไปใช้นะทุกคำที่พูดกับตัวเองคือคำที่เรากำลังเสกตัวเองนะ ขอให้วันนี้เสกตัวเองด้วยคำพูดที่เบาเสกคำพูดตัวเองด้วยคำพูดที่เบาใจกลับไปเสกตัวเองด้วยคำดีๆตั้งแต่วินาทีนี้ได้เลย ขอให้เราเป็นคนที่มีกำลังใจเป็นคนไม่โกรธไม่เกลียดเอาคำบวกเลยก็ได้เป็นคนมีกำลังใจเป็นคนมีใจกว้าง เรานี่ช่างโชคดีวันนี้มีแต่เรื่องดีๆเสกตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้ายแม้กระทั่งคำสบถคำว่าให้มันลดลงแล้วมันมีพลังมากขึ้นและเราจะออกมาดีมากขึ้นง่ายๆเลยครับ ได้เจอทุกท่านนะครับดีใจที่ได้เจอทุกท่านในวันนี้ขอให้วันนี้มีแต่ความเบาสบายใจเบาสบายพบเจอแต่เรื่องดีๆและเสกตัวเองด้วยคำดีๆทุกๆวันนะครับ
สาธุครับโอเคครับพวกเราก็ได้ทั้งพรได้ทั้งการบ้านไปแล้วนะครับไปเสกตัวเราเองนะครับให้ได้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับอ่ะหมายได้อะไรจ้าวันนี้
ค่ะวันนี้ก็ได้เรื่องของการพูดกับตัวเองนะคะว่าถ้าวันนี้เรายังพูดกับตัวเองไม่ดีอ่ะมันก็เท่ากับว่าเราได้ฝังความเชื่อนั้น ลงไปที่ตัวเราเองแล้วและเวลาที่เราเชื่อแบบไหนอ่ะแรงในการลงมือทำเพื่อที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นของเราก็เป็นตามคำพูดที่เราพูดให้กับตัวเองเนี่ยแหละค่ะต่อให้คนทั้งโลกจะชื่นชมเราให้กำลังใจเรามากแค่ไหนอ่ะแต่ความไม่เชื่อของเราก็จะเป็นกำแพงขวางการรับรู้เอาไว้ทำให้ ความกำลังใจจากคนอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยเราไม่ได้มันเพราะความเชื่อของเรามันขวางเอาไว้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นอยากจะลงมือทำมากขึ้น เราเองเนี่ยแหละค่ะที่จะต้องเริ่มต้นพูดดีๆกับตัวเองก่อนคนแรกค่ะ
โอเคขอบคุณไหมนะครับก็ง่ายๆนะครับเช้ามาก็เสกตัวเองนะครับไปในทางที่บวกที่เราต้องการนั่นเองนะครับว่าระวังระวังอะไรมาเสกเราไปในอีกทิศทางหนึ่งก็แล้ว
อย่าให้เสกตัวเองไปทางที่ไม่ดีก็พอนะ
อืมครับผมก็เหมือนกันครับบอกตัวเองด้วยเหมือนกันครับขอบคุณหลวงพี่ครับโอเคครับเราเคลียร์หมดแล้วนะทุกคำถามนะฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่เลยนะครับใครฟังระหว่างวันนะครับมีคำถามก็โพสต์เข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ห้องพระไตรปิฎกยามเช้าเรามีจัดอย่างนี้ทุกวันนะครับ 7:15 ถึง 7:30 เราจะมานั่งสมาธิกันก่อนหลังจากนั้นฟังธรรมะจากพระอาจารย์สักหนึ่งเรื่องรวมถึงว่าไปใช้ไงในชีวิตประจำวัน 7:40 ขึ้นมาถามได้นะครับแต่ติดตามเราก็มี Line Open Chat ถ้าท่านยังไม่ได้อยู่ดูที่โปรไฟล์พระอาจารย์มี Linktree หา Open Chat แอดตัวเองเข้าไป จะได้ติดตามบทสรุปประจำวันเพจพระอาจารย์ข่าวสารกิจกรรมที่เราจะมีนะครับ อยากจะแบ่งปันก็แชร์ Linktree นี้หรือว่า QR code ที่เอ็นดูใน Clubhouse Save และแบ่งปันออกไปได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปที่อยู่ในห้องนี้ สวัสดี moderator และพี่น้องทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เช้าเราพบกันใหม่ 7:15 สวัสดีครับ
เจริญพรทุกท่านให้วันนี้เป็นวันที่ดี เป็นวันที่เบาสบาย เป็นวันที่ทุกท่านจัดการใจได้นะ เพราะวันนี้ดีที่สุดที่เราจะได้จัดการใจตัวเองนะครับ อนุโมทนาด้วยครับ
สาธุครับหลวงพี่โอเคครับพวกเราทยอยกันออกได้เลยนะครับใครอยู่กรุงเทพนี่ก็เมฆมากมายนะครับอาจจะมีฝนลงวันนี้นะครับ PM ก็ยังแรงนะครับยกกาดนะครับดูแลทั้งตัวเราครอบครัวเราลูกเราเพื่อนฝูงเราคู่ชีวิตเราคนที่เรารักดีๆอยากเห็นพวกเราเข้มแข็งแข็งแรงอายุขัยยืนยาวจะได้เดินทางสร้างบุญบารมีไปด้วยกันอีกนานๆเลยนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับโมทนาบุญและก็สวัสดีทุกท่านครับ